คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมเอ่อ Egypt Book เนาะหรือว่า หรือว่า Egypt Book นั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยอะ พี่เสกเออพี่เสกโอเคค่ะ สัญลักษณ์แรกนะคะ เป็น scatter เนาะรูปหนังสือ สัญลักษณ์ Y เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ ตัวที่แพงที่สุดเป็นรูปนกนะคะ ตามด้วยหมางูลูกตา เออไม้กางเขน ไม้ตัว X X K Q J สิบนะคะ scatter ลงสี่ตัวเข้า free game มี feature ให้เลือกด้วย ว่าจะเอากี่หมุนกี่คูณนะคะ โอเคมาดูในเกมกันเลยดีกว่า มีน้องแนทพกทุนมาที่หนึ่งหมื่นนะคะ โอเค มาลองซื้อก็เลยแม้แบบไม่ต้องปั่น ปั่นสักนิดมั้งอะ ปั่นนิดเดียว ปั่น bet สี่สิบกับห้าสิบมา อย่างละสามสิบหมุน แล้วเรามาซื้อกันเลย เออ วันนี้จะมาดีหรือเปล่านะคะ โอเคเจสวย Q แถวหนึ่งปุ๊บ อู้เต็มจอเลยเหรอ รอดอ่ะ เกมมันรอด Q แถวหนึ่งสีเขียว อู้ถ้ามานะคะ นี่ค่ะมีการเสกด้วยนะ แต่เสกแบบเสกแบบเอี่ยงวะ เสกงู งูมันน่าจะเสกให้ติดกันหน่อยเนาะ โอ้ยสิบไม่ได้อีก มันเต็มแถวแล้ว เออ อันนี้จ่ายดีจังเลยอะ ไม้กางเขนปะนัทไม่รู้มันคืออะไรนะ ชึบ เออสิบจ่าย ขอรูปตัว X อะไม้รูปตัว X ปุ๊บ เอลงช่องเดียวอะไม่แปลกใจ <laughs> ขนาดหลายช่องนะ ขอมันยังไม่มาเลยอะช่องเดียวมันต้องโชคดีจริงๆนะถึงจะลงสิบมา ชิปอือหือเป็น J อีก เออขอเคแถวหนึ่งได้หมอเคแถวหนึ่งเคแถวหนึ่งโอ้โหไม้ตัวเอกก็ไม่มานะคะเคแถวสาม โอ้ขออะไรไม่เคยได้เลย สิบมาสิบมา เออสวย โหต่อไปเป็นคิวอะ สวยวายมาแบบนี้ นกแถวหนึ่ง ขอนกงูมา เจได้ไหมสีชมพู โอเคค่ะไป bet ห้าสิบกันต่อเลยนะ bet สี่สิบจบแล้ว จบไปอย่างรวดเร็วทันใจปะ อุ้ยลูกตาสวย ไม่ค่อยไหลเลยอะจ่ายอยู่แต่ว่าจ่ายรอบเดียวแล้วก็ไม่ค่อยไหล เอได้โอ้ลุ้นอะไรเอาสิบแถวหนึ่งเหรอ โอเคมาอีก อันนี้สวยสิบจ่ายต่อ A จ่ายต่อ ลุ้นคิวแถวสาม เฮ้ย Y สวยอ่ะ งูจ่ายและในที่สุดงูก็จ่าย อุ้ยเลิศลูกตา เจได้ลูกตาแถวสาม K แถวหนึ่ง เออไหลนอกนะคะมาสามร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่แค่กระป๋อม K มาไหมสีฟ้าฟ้า A มาอีกนะ เหลืออีกยี่สิบสามหมุนเนาะเดี๋ยวเราลองมาซื้อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราลองซื้อแบบสุ่มกันแล้วกัน สุ่มบ้างเลือกบ้างแล้วกันนะ ชึบ สิบเจ็ดหมุนสุดท้ายค่ะกับ bet ห้าสิบนะ เอ้ย J เต็มจอ ลูกตาแถวสอง ลูกตาลูกตา ว้าไอ้ยาไม่ลงเลย ไม้กางเขนแถวหนึ่ง อุ้ยคิวคิวคือมาทั้งแถว คือไรก้อน โอ้ยสิบมากั้นเคไว้อะเจลงมา เจมานะลุ้นเคแถวสามไม้กางเขนโอ้หมามาอีก ปึ๊บโอเควายสวยมากจ่ายถึงแถวหลังเลย โอเคค่ะห้าหมุนสุดท้ายแล้วนะ bet ห้าสิบ สิบแถวหนึ่งอุ้ยถ้าสิบอุ้ยนี่ไงกำลังบอกสิบมาเป็นวายเลยสองแถว สวย อุ้ยดอกเดียวพันสามห้าสิบ อุ้ยสวยมาก โอ้รอดอะเกมมันรอดนะ เออสวยมากแม่ได้รางวัลก้อนโตมานะคะพันห้าสี่สิบห้านะ และอีฉีหมุน ลองไป bet ร้อยกันอีกหน่อยไหมเผื่อเข้า free game ลองไป bet ร้อยกันมาโอเคเรียบร้อย bet ร้อยสามสิบหมุนไปสามพันลองดูซิจะเป็นยังไงอู้เศษเออเจได้เจจ่าย ปึ๊บ โอเคสวยขอสิบแถวหนึ่ง อู้สิบมาเปลี่ยนเป็น Y นะคะสองแถวหน้าแถวหลังต้องเหมือนกัน ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลยเจ้าค่ะ ลูกตาจ่ายลุ้นลุ้นอะไรอ่ะ <laughs> ลุ้นอะไรได้อ่ะ เออไม่ได้เลย อุ้ยไหลเดี๋ยวนะ โอ้ยไหลไหลดีเกิน ไม่ใช่ไหลจ่ายนะทุนนะแต่ไหลดีเกิน สิบเต็มจอของไม้ตัว X อือหือคิวมาลืมเลย scatter ขาดตัวเดียว scatter ขาดตัวเดียวขอช่องนี้เลยมาช่องหน้า ช่องหน้าว่างเยอะ ลงมาโอ้โหเสียดายไม่ลงอ่ะ scatter ขาดตัวเดียวอีกแล้วหรือว่าจะลงครั้งนี้นะจะรอลงรอบนี้หรือเปล่า จบละ จบละถ้าทำแบบนี้ ไม่น่าเข้า free game แน่นอนเจ็ดหมุนสุดท้ายปาฏิหาริย์มีจริงไหม Q อุ้ย Q สวยเปลี่ยนเป็น Y นะคะ เออสองแถวหน้าแถวหลังเหมือนกันอู้ลูกตาห้าพันห้าโอ้โห เลิก <laughs> เลิกเลย ไม่ต้องเข้า free game ละ ไม่ต้องซื้อละ โอ้โห รางวัลซุปเปอร์ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบที่รักเห็นหรือเปล่าเต็มจอเลย โอเคค่ะ หยุดส้มหยุด โอ้วันนี้พกทุนมาหนึ่งหมื่นนะคะ แตกโอ้แตกนอกมาห้าพันค่ะกำไรตอนนี้อยู่ที่สี่พันสองนะ โอเคค่ะขออนุญาตเลิก <laughs> ใครจะอยู่ก็อยู่ค่ะแนทไปแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะ เป็นเกม Egypt Book ของค่าย พี จี นะคะ หรือว่าเรียกกันพิเศษนั่นเอง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ